คุณผู้ชมคะชุมชนหยงสตาอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังก็เป็นชุมชนเก่าแก่แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะเพราะว่ามีการอยู่อาศัยของคนไทยต่างเชื้อชาติต่างศาสนาค่ะและด้วยเหตุนี้นะคะก็เลยทำให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังได้เข้าไปส่งเสริมให้มีการจัดงานสีสันแห่งวันวานนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวและเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมค่ะ ขนมยองกองเป็นขนมหวานโบราณอย่างหนึ่งที่หากินยากของชาวชุมชนตันหยงสตาอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะเพราะว่าจะทำกันในวันสำคัญทางศาสนาของชาวมุสลิมค่ะแต่โอกาสพิเศษพิเศษในงานย้อนวันวานเมืองเก่าตรังแอทท่าข้ามหยงสตาทุ่งยาวเลยมีการทำออกมาขายเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีของคาวหวานอื่นๆอีกกว่าหนึ่งร้อยร้านค่ะ ส่วนการแสดงทางวัฒนธรรมก็จะมีการจัดกิจกรรมสาธิตขบวนขอขนมแห่แขกกลองมลายูซึ่งการขอขนมค่ะตามปกติจะมีขึ้นในค่ำคืนก่อนวันฮาริรายาที่ชาวมุสลิมแทบทุกๆบ้านจะทำขนมหวานพื้นบ้านกันอยู่แล้ว ส่วนกลุ่มผู้ชายในหมู่บ้านก็จะรวมตัวกันตั้งเป็นขบวนเดินตระเวนขอขนมไปตามบ้านต่างๆและในระหว่างเคลื่อนขบวนก็จะมีการร้องรำทำเพลงขณะที่การแห่แขกก็จะทำกันในวันก่อนเข้าวันสุนัตหนึ่งวันค่ะ
โดยให้เด็กที่เข้าสุนัตเนี่ย อาจจะมาจับแต่งตัวด้วยชุดมาลายู แล้วก็แห่เป็นขบวน บางบ้านก็จะให้เด็กขึ้นคอขี่คอ บางบ้านก็จะจัดทำเป็นซุ้มเกี้ยว วันนี้ก็จะมาโชว์ในเรื่องของการแห่เกี้ยวคานหามนะครับ ซึ่งเป็นประเพณี ของคนยงสตามาตั้งแต่โบราณ
ในงานก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการประวัติของชุมชนและจัดมุมถ่ายภาพด้วยล่ะค่ะและสำหรับงานย้อนวันวานเมืองเก่าตรังแอทท่าข้ามหยงสตาทุ่งยาวก็เป็นหนึ่งในหกงานที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังจัดขึ้นเพื่อสืบสานรักษามรดกทางวัฒนธรรมในด้านต่างๆของหกชุมชนค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนและครั้งต่อไปก็จะจัดงานย้อนวันวานเมืองเก่าตรังแอททับเที่ยงในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนงานย้อนวันวานเมืองเก่าตรังครั้งต่อไปนะคะก็จะจัดขึ้นอยู่ที่อำเภอสิเกาและก็อำเภอย่านตาขาวในช่วงสุดสัปดาห์ของสัปดาห์ถัดๆไปค่ะ